อ่ะวันนี้ เจ้าหน้าที่อุทยานแล้วก็ป่าไม้เนาะรวมๆกันนะครับวันนี้ก็มารอมาทำอะไรนะพี่วันนี้รอทำอะไรนะ
สะพานครับ
รอทำสะพานสะพานอะไร
สะพานเหล็ก
สะพานเหล็ก
ครับตอนนี้เจียร์พ่นสีอยู่
วันนี้มากันกี่คน สี่คนเท่านี้แหละครับ
5-6 คน
5-6 คน แล้วอีก2 คนล่ะครับอยู่ไหน
อยู่ข้างในครับ
โอ้อยู่ข้างในน่าจะกำลังขุดอยู่ใช่ไหมครับ
มาแล้วน่าจะมาแล้ว
เอ้า
สะพานมาแล้วครับ
สะพานมาเร็วนะเนี่ยเกินคาดเว้ย เพราะรองแกสั่งงานไว้ไง แกไม่ได้มาเองแต่ว่าแกส่งผู้ช่วยมา อ่ะนะครับผมวันนี้สะพานมาแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวพาไปอัปเดตนี่กำลังถ่ายคลิปมาพอดีเลยนะเนี่ย เหมือนโดนเรียก นะ ฝากส่งกำลังใจให้อุทยานด้วยนะครับทุกคนนะ นี่ส่งกำลังใจเข้ามา วันนี้มีเครื่องดื่มให้นะแต่ว่ายังไม่ได้ซื้อน้ำแข็งมา มีคาราบาว เดี๋ยวตามไปเช็คงานนะครับผม มาแล้วมาแล้ว อุ้ย ถามปุ๊บมาปั๊บเลย สะพานเหล็ก
สี่สี่สี่พี่เอาไหมพี่นุ
โอ้โหเจ้าหน้าที่นี่ตรงนะ ไปเดินขึ้นทางโน้นนะเนี่ย ผมก็เดินตามไปเลย น่ารักมากเลย โอเคเดี๋ยวพาไปดูสถานการณ์ ว่าเจ้าหน้าที่เอาอะไรมาบ้าง นะครับ แต่ไม่ได้แบกช่วยนะครับ ต้องใช้รถยกไหมพี่ <laughs> อ๋อต้องใช้รถยกด้วย
ทางมันสั่นกว่าทางนี้เลยทางนี้มันใครเลย
เนี่ยไปนี่แล้วนะ แบกลงนี่เนาะ
เรียกผมได้พอ รถ
ร
ถนี้ขยับได้ไหม
ไปนี่เนาะนี่นะ
เนาะ
ไปดิ
ไปทางมันลงไงละ
ไอ้นี่ลงไง
คันนี้ไม่ใช่คันนี้นะครับ คันนี้ อ๋อกำลังตกใจว่าทำไมสะพานเป็นแบบนี้เขามีแผ่นรอง นะครับ อย่าลืมอนุโมทนาบุญกับจอนนี่นะครับผม อุปกรณ์ต่างๆนี้ก็ เป็นเจ้าภาพนะครับร่วมกับ FC นั่นแหละที่สนับสนุนผมเข้ามานะครับ ร่วมกันนะครับ 13,800 บาทนะครับค่าสะพานนะครับทุกคน ค่าสะพานเหล็กนะแต่ไม่ได้ซื้อแต่เหล็กนะมันซื้ออย่างอื่นด้วยไง ก็เลยแบบว่าค่อนข้างสูงนิดนึงตอนแรกผมตั้งงบไป 5,000 นะครับอันนี้เล่าให้ฟังจำวันนั้นได้ไหมวันที่อยู่ อบต.ผมก็พูดว่าเดี๋ยวมาเนี่ยก็ได้แค่นั้นก็ถ้าเหล็กนี่ก็คงจะ 5,000 อะไรอย่างเงี้ย คงไม่เกินนั้นนะแต่ไม่ได้ซื้อแต่เหล็กครับซื้อทุกอย่าง นะครับก็เลยเป็น 13,800 บาท นะครับ ผมก็ตั้งใจบอกท่านแหละว่าให้ผม ให้ FC ผมถูกเยอะๆว่าอย่างนี้เขาจะได้มาร่วมทำบุญกันเยอะๆนะครับให้เฮงๆปังๆนะครับ แล้วก็ให้ช่องผมเนี่ยยอดวิวดีๆจะได้มีรายได้สูงๆอะไรประมาณนี้ ผมก็บอกท่านประมาณนี้นะ ก็คือได้ตามเป้าอยู่นะได้ตามเป้าอยู่ที่ผมขอไว้ นะครับ ท่านก็ให้อยู่ แต่เรื่องเลขเรื่องเบอร์ผมไม่เน้นไงผมบอกถ้าผมไม่เน้นเรื่องนี้นะแต่ว่า ผมอ่ะอาจจะไม่ค่อยถูกไม่เป็นไรแต่ FC ผมต้องถูก <laughs> ต้องถูกนะถ้าไม่ถูกนี่คือแบบ จะคือมันก็จะแบบว่าคนศรัทธาก็จะน้อยไงฉะนั้นแล้วท่านก็ต้องแบบว่า แสดงปาฏิหาริย์นะครับ อ๋อแบกได้อยู่ไม่หนักไม่หนักนะครับผม แบกสองคน ได้อยู่มองดูอาจจะเหมือนบันได นะครับ
ยกข้ามอีกเลยดีบ่ ก็ ยกข้ามอีกเลยดีบ่ เดี๋ยว งั้นไปนู่น
อ๋อ นี่นะครับไม่ได้ง่ายนะไม่ได้ง่ายนะครับทุกคน
ครับครับ
นี่
ผิดกูบอกว่าอะไรวะ ไปไหมเข้ามาไหม
ขออนุญาตนะพี่ เดี๋ยวมาก่อน ไปแล้วหนึ่งคู่นะครับไปแล้วหนึ่งแท่น แบกเหล็กลงมาแล้ว โอ้ยของผมยังมาไม่ครบเลยนะครับ ยังไม่ได้ซื้อน้ำแข็งมาเฮ้ยเดี๋ยวขอซื้อน้ำแข็งที่นี่เลยแล้วกัน มันมีอยู่ในถังอยู่แล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทุกคนฝากดูโฆษณาขั้นกลางระหว่างคลิปมันจบด้วยนะอยู่ใน YouTube แล้วก็ Facebook ครับที่มันมีโฆษณาเนาะ นะครับแล้วก็เพจ ส่วน TikTok ไม่มีโฆษณาอยู่แล้ว กำลังลงมานะครับผมกำลังยึกยักยึกยักกันอยู่ โอเค
เราเก่งกว่าอยู่แล้ว
อันนี้ถังน้ำแข็งใครเนี่ยพี่
ฮะ
มีน้ำแข็ง โอ้ไม่มีน้ำแข็งมีแต่มันละลายแล้วเนี่ย
เออ
ว่าจะขอซื้อน้ำแข็งสัก10 บาทหน่อยนะ
ไม่มีนะ
ไม่ได้เลย อ๋อแสดงว่าไปข้างในก่อนเลย
ไม่รู้ตรงนี้อันนี้อยู่ไหนไม่รู้
นี่ไงผลของการปิดทางเข้าไง ก็จะเข้ายากแบบนี้แหละ <laughs> นี่ฮะทุกคน ปิดทางเข้าแล้วเจ้าหน้าที่ก็เข้ายากเหมือนกันนะ
ไข่นั้น แม่จะเอาให้
ให้เจ้าหน้าที่ได้เดี๋ยวผมจัดการให้ เดี๋ยวผมจัดการให้
แล้วก็ไอ้ผลไม้นี่ก็หมดแล้วนะเจนนี่เพราะว่า
ให้หมดเลย
ให้หมดเลย
ของกินพูดง่ายๆให้เดี๋ยวผมมอบให้เจ้าอุทยานเลย
ใช่เพราะว่าท่านทำงานเหนื่อย
ใช่ใช่ครับผม
แม่เลี้ยงเอาขึ้นไป
เดี๋ยว วันนี้นะครับผมมี คุณแม่กับคุณพ่อเขาเอาของมาแก้บนที่เป็นไข่เดี๋ยวจะมอบให้อุทยานเลย ทั้งไข่ทั้งของกินนะครับทั้งชุดนี้เลย เผื่อลืมครับผม เผื่อผมลืมไม่ใช่อะไรหรอก ก็เลยบอกไว้ก่อนจะได้ทวง จะได้ทวงกันจะได้ทวง
แก้
อ๋อลงตรงนี้ก่อน มันเดินสวนกันได้ไหมเนี่ย ถ้าแผ่นเดียว
ถ้าแผ่นเดียว
ตรงนี้ใส่กี่แผ่นเนี่ยพี่ ใส่กี่แผ่น ใส่กี่แผ่นพี่ ไม่ไอสะพานเนี่ยใส่กี่อันเนี่ย อันเดียวเหรอหุ้ยมันเดินสวนกันได้ไหมเนี่ย ไม่ให้สวน
มันจะ
อ๋อ เออ เออ เออไม่ให้สวน
เอาอันเดียวนะ
ก็เดินเบียดเบียดกันเอา
เดินข้ามไปก็ถ้าอย่างคนน้อยก็รอก่อนเลยถ้าเกิดเดินสวน กันถ้าเกิดมันยุบขึ้นมาแล้ว ผมก็รับผิดชอบอยู่แล้ว
<laughs> คือผมว่ามันต้องมีคนเดินสวนนะเนี่ยเพราะเวลาคนเยอะมันบอกไม่ทันอ่ะเออจริงๆ
ไม่ทันหรอกไม่ทันหรอก
มันต้องรอได้ครับ ใจเย็นๆ
เอ๊แต่วันนั้นเห็นบอกผมว่าจะเอาเดินสวนได้นะ
ตอนแรกผมจะเอาส่วนได้แต่นี้ถ้าเกิดคนเยอะขึ้นมา ผมกลัวมันจะ ยุบลงไง
กลัวจะซุดกลัวจะซุด
เอาปลอดภัยไว้ก่อน
โอเคทุกคนที่ดูในคลิปผมก็ให้รู้ไว้นะครับ ว่าอย่าเดินพร้อมกันนะครับสวนไปสวนมา เราก็รอกันเหมือนเดิมแต่ว่ามันก็จะมีไอ้เล็กๆให้เดินอยู่หรอกไม้เล็กๆอยู่หรอก หรือถ้าไม่มีน้ำก็เดินไปทางโน้นได้ แต่เวลาน้ำเยอะมันก็อาจจะเดินข้ามไม่ได้
ตรงนี้ก็ออกไปหัวหนึ่ง ถ้าเราเอาไว้คู่กันได้ไหม ตรงเนี้ย
ครับ
ตรงเนี้ยของเก่าอะแล้วก็
เดี๋ยวต้องถามเขาดูว่าเขาจะว่าไง เอาไม้ไว้คู่กันได้อยู่นะพี่เนาะ
เอาไว้ไหมคู่กันได้ไหม
ไม้เนี้ย
เอาตรงนี้วางฝั่งนี้เลย
ได้ไหม หรือว่าเก็บ
ทีนี้ผมวัดไว้ตรงนี้ครับ
ไม่หมายถึงว่าอันนี้เอาไว้อยู่ไหม
ก็เอาไว้ฝั่งนี้
อ๋ออันนี้เอาไว้ฝั่งนี้เนาะโอเคเอาเลยเอาเลยพี่
ย้ายไม้ไว้ฝั่งนู้น
ย้ายอันใหญ่ไปทางโน้น ได้อยู่งั้นก็เดินเหมือนเดิมมาฝั่งนี้
โอเคถ้ามีไม้เขาก็จะ ไปกันได้อยู่
ไปกันได้อยู่
ไม่ใช่เดี๋ยวว่า
เพราะว่าเอาจริง ถ้าเกิดว่าทำเพิ่มมันก็งบประมาณเพิ่มอ่ะแล้ว เจ้าหน้าที่เขาก็เหนื่อยพูดง่ายๆทำเยอะก็ไม่ไหวเหมือนกันนะเหนื่อยเหมือนกัน <laughs> เอาพูดกันตรงๆอ่ะนะต้องผมก็ต้องหางบเพิ่มแล้วก็ ต้อง ทำเพิ่มอะไรอย่างเงี้ย เอาอันเดียวก็พอแล้วแหละนะครับผม เอาฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมสวัสดีครับ